เรื่องทั้งยาเสพติดเองก็ดี เรื่องทั้งการเปิดวงพนันเองก็ดีนะครับ เรื่องยาเสพติดเนี่ยบอกว่าเป็นการขนซุ้มไก่แล้วก็ยาสำหรับไก่ชน แต่ว่าพอตำรวจไปตรวจสอบปรากฏเจอยาบ้าเกือบ8 ล้านเม็ด
อืม
อยู่ด้านหลังแทนเนี่ย
โอ้โฮ
เยอะมาก
แหละครับ
ครับ
นะฮะมีความผิดปกติแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาไล่เรียงกัน แต่ว่าตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่จังหวัดลำพูนไปซุ่มจับวงพนัน ไปนั่งซุ่มอยู่ 4 ชั่วโมงครับ สุดท้ายเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มเจอนักพนัน แล้วเจ้ามือเนี่ย70 ปีนะครับ อายุนะฮะ ตำรวจต้องเฝ้าตั้งแต่ตอนช่วง 11 โมงเช้านะครับจนกระทั่งถึงบ่าย
ค่ะ
3 โมงครับ 4 ชั่วโมง ไปซุ่มเฝ้าที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่พื้นที่หมู่ 15 ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เพราะว่าได้รับแจ้งมาจากสาย บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเช่าห้องที่นี่ แล้วก็จะเปิดมีการเล่นพนันไฮโลกันนะครับ ก็เลยเฝ้าไปเฝ้ามาปรากฏว่ามีชายหญิงเข้าออกอยู่หลายต่อหลายคนด้วยกัน แต่ตำรวจก็ยังซุ่มเฝ้าอยู่ เพราะเนื่องจากว่าสายก็แจ้งมาอีก
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีนักพนันรายใหญ่จากเชียงใหม่เข้ามาเล่นด้วย
ครับ
นะครับ แต่ว่าเฝ้าไปถึง 4 ชั่วโมงแล้วไม่มาสักทีตำรวจเลยตัดสินใจบุกเข้าไปจับกุมณขณะนั้นไปก่อนนะครับ ได้นักพนันไป 5 คน เป็นชาย 1 หญิง 4 คนครับ ที่เด็ดคือเจ้ามือครับ เจ้ามือคือนางศรีธรเป็นผู้หญิง อายุ 70 ปีครับ เป็นเจ้ามือพนันวงนี้ แล้วอีกคนหนึ่งครับเป็นเจ้ามือไฮโลนะครับนายวิทยาอายุ 55 ปี ของกลางจำนวนด้วยหลักฐานแน่นอนครับนี่อุปกรณ์การเล่นมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ไปดูเรื่องของยาเสพติดกันต่อ
ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมครับ รถบรรทุก6ล้อบรรทุกลังไม้มาจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเด่นชัยที่แพร่เนี่ยเขาไปตรวจยึด หลังจากที่คนขับรถบรรทุก6ล้อนี้โทรศัพท์แจ้งว่ามียาบ้าบรรจุอยู่ครับ เมื่อนำกำลังเข้าไปตรวจนับโดยละเอียดแล้วปรากฏว่ามีจริงๆ และมีเยอะมีถึง54ถุงรวมๆแล้ว7,900,000 เม็ดเกือบ8 ล้านนะครับ ตำรวจก็เปิดเผยบอกว่าเจ้าของรถบรรทุก6ล้อเนี่ยได้รับการติดต่อจากเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าให้ไปรับสินค้าที่ตำบลร่องฟองอำเภอเมืองแพร่ครับและให้ไปส่งที่กรุงเทพมหานครที่ย่านมีนบุรี มีชาย2คนเนี่ยมาช่วยลำเลียงก็มีเนี่ยแหละครับ มีสุ่มไก่แล้วก็มีลังไม้แบบนี้ครับ
ครับ
ลำเลียงขนขึ้นรถ6ล้อของเขาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องช่วยเดี๋ยวขนเองทั้งหมด
อืม
และก็ไม่ยอมให้เปิดลังดูด้วยนะครับบอกว่ามันคือยาสำหรับไก่ชน
ค่ะ
ก็เลยขนมาเนี่ยแหละครับก็รับจ้างขับรถบรรทุก6ล้อปรากฏว่าเอารถมาจอดที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอเด่นชัย แล้วก็ไปเปิดลังไม้ดูครับเพราะสงสัยว่ากลัวจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายปรากฏว่าไปเจอห่อกระดาษสีเหลืองประทับตา
ค่ะ
999 ชัดเลย
อืม
ยาเสพติดชัดเลยก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจเพื่อให้เข้ามาช่วยตรวจสอบนี่ฮะ ไม่งั้นตัวเองก็จะกลายเป็นแพะนะครับถ้าถูกจับกุมได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้ลังนั้นน่ะมันคืออะไรบ้าง
จะกลายเป็นหนึ่งในขบวนการ
ใช่ครับ
ลักลอบขนยาเสพติด
ดีนะครับที่ไหวตัวทันนะครับนอกจากคดีนี้นะครับตำรวจภูธรภาค 5 ยังแถลงการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ได้รวมทั้งหมด 7 คดีด้วยกันมีของกลางยาบ้ารวมกว่า 15 ล้านเม็ดไอซ์อีก
อืม
343 กิโลกรัมและเฮโรอีนอีก 7 กิโลกรัมนะครับ